ทำไมเพจเราถึงโตไววะ ทำไมเรามีผู้ติดตามทำไมเรามีนักเรียนทำไมเรามี อะไรต่างๆคือชีวิตมันแบบ ทำไมมันดีจังเราก็มานั่งแคร็กกันว่ามันคืออะไรแล้วมาสอนคุณในวันนี้ถ้าคุณไม่รักในสิ่งที่คุณทำแล้วคุณแบบ negative อะ ลบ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 ไปเรื่อยๆมันจะวนเป็นไอ้หนูตัวนั้น ที่เปิดให้ดูตั้งแต่ต้นไลฟ์ไอ้ happiness ตัวนั้น คือคุณจะทำออนไลน์แบบไม่มีความสุข คือคุณจะทำออนไลน์แบบคุณเครียดคุณกดดันคุณแบบ กูไม่ happiness เลยกูไม่ happy เลยแล้วมันจะวนมาที่ไปโรงพยาบาลมันจะวนไปที่การกินเหล้าวนไปที่การซื้อความสุขระยะสั้นเพื่อแก้ปัญหาสั้นๆแล้วปัญหามันก็วนกลับมาที่เดิมอันนั้นคือการใช้ชีวิตแบบไม่ได้ตื่นรู้อะไรเลยไม่ได้ให้บทเรียนในอดีตสอนอะไรคุณเลยคุณใช้ชีวิตแบบเดิมแล้วก็บ่น กร่นด่าสบถกับสิ่งที่คุณเจอ คุณไหวไง คุณยังไม่อยากแก้ปัญหามากพอคุณก็เลยเลือกที่จะบ่นมันง่ายสุดอะ มันง่ายกว่าการออกไปสร้างคอนเทนต์มันง่ายกว่าการออกไปสร้างตัวตนมันง่ายกว่าการออกไปเปิดช่องเปิดเพจ มันง่ายกว่าการออกมาให้ความรู้คน นี่ถึงเป็นคนส่วนใหญ่ ล้มระเนระนาดแล้วกองอยู่ในที่ที่กูไม่อยากอยู่แต่กูก็ไม่อยากทำคุณเลือกเอาว่าคุณจะสะสมพังผืดของความล้มเหลวที่กองระเนระนาด กี่ร้อยกี่พันกี่หมื่นกี่ล้านชีวิต ที่บ่น inbox แตกเลย เบื่อกับงานเอ้าถ้ามันเบื่อแบบมันไม่ไหวแล้วอ่ะมันต้องขยับร่างกายแล้ว มันต้องไปเปิดเพจแล้วมันต้องไปทำอะไรสักอย่างแล้วมันไม่ใช่มานั่งบ่นกับครูใครตื่นรู้พิมพ์คำว่าตื่นรู้ขั้นพีค